พระธรรม2พงศาวดารบทที่ 21 เยโฮชาฟัตทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้ด้วยกันในเมืองดาวิด แล้วเยโฮรัมโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน โอรสองค์อื่นๆของเยโฮชาฟัตกษัตริย์แห่งอิสราเอลที่เป็นอนุชาของเยโฮรัมได้แก่ อาซาริยา เยฮีเอล เสคาริยา อาซาริยาฮู มีคาเอล และเชฟาทิยา เยโฮชาฟัตราชบิดา ได้ประทานเงินทองคำและของมีค่าให้โอรสแต่ละองค์ และให้ครองเมืองป้อมปราการต่างๆในยูดาห์ แต่ทรงยกอาณาจักรให้แก่เยโฮรัมเพราะเป็นโอรสหัวปี เมื่อเยโฮรัมสถาปนาอาณาจักรของราชบิดาให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นแล้ว ก็ประหารอนุชาทั้งปวง และเจ้านายบางองค์ของอิสราเอล ขณะขึ้นเป็นกษัตริย์เยโฮรัมทรงมีพระชนมายุ32พรรษา และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม8ปี เยโฮรัม ทรงดำเนินตามอย่างบรรดากษัตริย์อิสราเอล ตามอย่างราชวงศ์อาหับ พระทรงอภิเษกกับพระธิดาองค์หนึ่งของอาหับ พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เนื่องจากพันธสัญญาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำกับดาวิด องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงไม่ทรงประสงค์จะทำลายล้างราชวงศ์ของดาวิด พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า จะรักษาดวงประทีปดวงหนึ่งไว้สำหรับดาวิดและวงวานตลอดไป ในรัชกาลของเยโฮรัม เอโดมกบฏต่อยูดาห์และตั้งกษัตริย์ปกครองตนเอง เยโฮรัมจึงกรีธาทัพไปพร้อมด้วยทหารและรถม้าศึกทั้งหมด ชาวเอโดมโอบล้อมพระองค์กับผู้บัญชาการรถรบ แต่เยโฮรัมทรงตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ในเวลากลางคืน เอโดมจึงกบฏต่อยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ ครั้งนั้นลิบนาก็กบฏด้วย เพราะเยโฮรัมได้ละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพระองค์ ทั้งยังทรงสร้างสถานบูชาบนที่สูง บนเนินเขาทั้งหลายของยูดาห์ และทรงชักนำชาวเยรูซาเล็มให้เอาใจออกห่างจากพระเจ้า และทำให้ยูดาห์หลงเจิ่นไป มีจดหมายจากผู้เผยพระวจนะเอลียามาถึงเยโฮรัมความว่า พระยาเวห์พระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของท่านตรัสดังนี้ว่า เจ้าไม่ได้เจริญรอยตามเยโฮชาฟัตบิดาของเจ้าหรือกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ แต่เดินตามรอยกษัตริย์อิสราเอล และเจ้า ได้ชักนำชาวยูดาห์กับชาวเยรูซาเล็มให้นอกใจเราเช่นเดียวกับราชวงศ์อาหับ มิหนำซ้ำยังสังหารพี่น้องของเจ้า ซึ่งเป็นคนในครัวเรือนบิดาของเจ้าและดีกว่าเจ้า ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะลงโทษคนของเจ้า บุตรกับภรรยาของเจ้าและทุกสิ่งที่เจ้ามีอย่างหนัก เจ้าเองจะป่วยหนักด้วยโรคลำไส้เรื้อรังจนกระทั่ง ลำไส้ของเจ้าทะลักออกมา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดลใจชาวฟิลิสเตียและชาวอาหรับซึ่งอยู่ถัดจากชาวคูชให้เป็นศัตรูกับเยโฮรัม พวกเขาเข้ามาโจมตีและรุกรานยูดาห์ ริบเอาข้าวของมีค่าทั้งหมดในพระราชวังไป รวมทั้งบรรดาโอรสและมเหสีของเยโฮรัมด้วย ไม่มีโอรสองค์ใดเหลืออยู่ เว้นแต่อาหัสยาโอรสองค์สุดท้อง หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทรมานเยโฮรัมด้วยโรคลำไส้ซึ่งรักษาไม่ได้ เมื่อปลายปีที่สองลำไส้ของเยโฮรัมทะลักออกมา และพระองค์ก็สิ้นพระชนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ประชาชนไม่ได้ก่อไฟถวายให้สมพระเกียรติเหมือนรัชกาลก่อนๆ เยโฮรัมมีพระชนมายุ32พรรษาเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม8ปี และสิ้นพระชนไปโดยไม่มีใครโศกเศร้าเสียใจ พระศพถูกฝังไว้ในเมืองดาวิดแต่ไม่ใช่ในสุสานหลวง